เขตทุรกันดารอีกแล้วไม่มีคน
แล้วข้างหลังไม่มี ไม่มีไม่มีรถสักคัน
คุณมาลงอะไรกันแถวนี้เนี่ยมาปลูกป่ากันเหรอ
รถธุรกันดาร
กันดารจริงคือแบบไม่มีใครลงอ่ะเกิน
เออ
ผมเป็นคนที่พกของเยอะที่สุดละ โดยเฉพาะยา
ตะกี้มึงจนมากเลยนะเนี่ย
<laughs>
เออแต่เมื่อกี้จนทุกคน
จะควักยามาปั๊มชิบหายยาไม่มี
ไปไปเลยดีกว่า
ขนาดเก็บจากคนอื่นยังไม่มียากันอ่ะเกินไปว่ะ พวกนี้ไม่เห็นความสำคัญของยากันเลย
<chuckles> เออจริงว่ะ
ลำบากอย่างวะเนี่ย ต้องมาว่ายน้ำข้ามทะเล ทำไมชีวิตต้องเร่งรีบขนาดนี้
หน่อยไม่แดกยาไม่พันยาวะไอ้นี่นั่งกินรถคิว <chuckles> นั่งรถคิวเลย
เออ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อะไร เฮ้ย airdrop
คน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 
คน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 
หาย
อ่า
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ทุกอย่างมันเกินควบคุมแล้ว
<laughs> แม่งเก็บของไม่ดูอะไรเลย
ไอ้หน้าโง่โดนอะดิโดนไป
ปีหกสามมีพีเก้าศูนย์เนี่ยใครเล่นบ้าง
โอ้ อยู่ดีๆก็ปุ๊บปั๊บรับโชค
ของฟรีวีไม่ต้องฟาร์มที่ไหน ยิ่งชนแรง
คือมีสองอย่างอะตะกี้ถ้าไอ้ชนถ้าชนผิดแล้วไปชนชน
ชนแรงเออ
airdrop แทนก็คือตายยกตี้นะ <chuckles> เพราะมันถือ
<laughs>
พี เก้าสิบ อยู่ <laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยด้านบนว่ะ
คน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 
ไหนวะ
คนคน นี่ข้างบนเนี่ย
หายละ
ยิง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  เหี้ยแม่งเฮ้ย
เอ้ยอยู่ที่สูงแล้ว
สวย
วิ่งทำไมวิ่งทำไม ทำไมมันไม่ตายสักทีวะ เฮ้ย
เป็นเด็กเหรอ
เฮ้ยรถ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 ด้านหน้าเลย
ระเบิดจัดเลย ปัง
เฮ้ยด้านหน้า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 อยู่ตรงหัวมุม
โอ้
โอ้ยโอ้ยมันจะเอากูออก
หายละ
หน่อยอยู่ด้านหน้าน่ะตรงม้าฟ้าน่ะ
อ๋อ
ยิงยิงยิง มันปักยาอยู่โอเคเก็บ blue chip กูเก็บ blue chip กู
โอ้ชิป
blue chip blue chip เห็นป่ะเออแล้ววิ่งวิ่งวิ่งไปตรงเสาสัญญาณด่วนเลย
อ่าโอเค เอาสัญญาณ
ขับรถไปก็ได้
โอเค
อยากแตะด้วย
โอ้ยรถช้าจังเลย โอเค
โอเคแล้วก็
วงแล้ว
เฮ้ยชิบหายตรงมาร์กเหลือง
กลับแล้วกลับ กลับไปที่เดิมก็ได้มั้ง ชุบกูเสร็จอะ กลับเลย
อ่ะ
กลับเลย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 
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยปั๊มยา
คิวถอย
ปั๊มยาหน่อยปั๊มยา
เฮ้ย เฮ้ยเดจาวู สงสัยต้องเหมาเอ้ย
มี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 
เหมือนเอ้ยมีคนมีคนไอห้องเล็กห้องเดิมเลย
เก็บปืนไม่ได้เลย
เฮ้ยมึงโดนชาร์จแล้วมึงโดนชาร์จแล้วกูเห็นมีคนวิ่งเข้าไปในบ้านมึง
แบบ
น็อกน็อก
จะยิงกู
เฮ้ย บ้านนู้นก็มี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮะ
เฮ้ยมี
มีทุกด้านมีทุกด้าน
โอ๊ย
โอ้ยผมแจ็คระเบิดทิ้งไว้ด้วย
หายละ
บ้านที่มาจะจะจะตายแล้วโดนระเบิดไป ขอต้าไปด้วย กระโดดกระโดด
สวย
สวยสวยข้ามมันก่อนข้ามมันก่อน
เฮ้ย มันหนึ่งแม่งเอ้ย
ฆ่ามันฆ่ามันเลยฆ่ามันเลย
เฮ้ย มีคน
ระวังกอซ่ากอซ่ามาละกอซ่ามาละ
สวย มันยิงกัน ไปยิงเลยเดี๋ยวเราไปชุบก็ได้ชุบได้ชุบได้
หน่อยชุบได้เปล่าวะ
ผมหลอกโลกเลย
โอ้โห อุ้ยใคร
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้ามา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 
อุ้ย
เฮ้ยมันเฮ้ยแล้วไปเปิดทำไมเล่าโอ้จบแล้ว
โอ้โห ตกตก
จบแล้วเพื่อนกูเพื่อนกูเปิดประตูโดนระเบิดโดนระเบิดโดนระเบิด
แล้วแล้ว ออก
แป๊บนึงแป๊บนึง แม่งหลายทางเกินตรงนู้นก็มี
ข้างหลังข้างหลัง
หลังนี่เหรอ
หลังพี่หน่อย
อุ้ยอุ้ย ตกใจ
มึงคิดดูนะไอ้ป่าไผ่เวรเนี่ย
อืม ทำไม เฮ้ยแม่ง
อุ้ยเออเฮ้อ
เฮ้ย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 
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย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 มันทะลุไปได้ยังไงวะเนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
ก็เกิน
บายของก่อนบายของ
แป๊บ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  ไป
ชิงชงควรชี่
ไปบ้านซ้ายนี่ไหม
ไป ไป airdrop ไหมกูว่าไม่มีคน
ใช่
แต่ต้องรีบไปรีบออก
เฮ้ยรถไฟฟ้ารถไฟฟ้า
เฮ้ยมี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 
รถไฟฟ้า
ยิงมันยิงมันยิง
โอ้ย โอ้ย มันไปได้ยังไงวะ
เอา
เฮ้ยอีกตัวนึงหายไปไหนนี่
ไม่มาดิไม่มากับเพื่อนนะดิ
อ่า
มากับเพื่อนก็เสร็จ เพื่อน
อะไรกันเนี่ย
รถจูบกันเลย
<laughs>
ก็แจกอ่ะเฮ้ยมีเมียดคิด
เข้าเมืองก่อนไหมเข้าเมืองก่อนไหม
ร้อยสิบมาร์กเหลืองใช่ไหม
แต่มาลงเนินไปแล้ว
เฮ้ยมีรถ
ต้องมีรถกลับมา
จากข้างหน้านะ
ชาร์จไปครับ
ใครโยนระเบิดวะ
เฮ้ยมันขับเข้าไปหาพวกมึงไงเห็นป่ะ ขับเข้าไปหาพวกมึงแล้ว
น็อกสอง
อุ้ย
น็อกสาม
หืมมันมาจากไหนอุ้ยอุ้ยมันลุมยิงจากข้างใน แม่งไม่เห็นมาอีกทาง
หมดตี้
โคตรเร็วเลย
หมดตี้เลยเหรอ
หมดละหมดละ
ไอ้ดีไอ้หน่อยชุบไม่ได้แล้วเดี๋ยว
เออไม่เป็นไร
ยิง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างหน้า เสียงจากข้างหน้า
เฮ้ยคุณขับไม่รอกันเลยนะ
<laughs> คิวเลย
โอ้ ยรถเลิกพัง
เอารถเป็นที่กำบังแทน อือหื
เฮ้ย
อ โคตรโหดแม่งแรงเกิน เมื่อกี้เห็นเหมือนมีสองตัว
โอ้ยกูโดนกูโดนกูโดน กูโดนเกียนกูโดนเกียนกูโดนเกียน
อืมโดนละเจ็บอยู่
อุ้ยเฮียมันชาร์จโอ้
ไม่มีอีกเหรอ โอ้ยเยอะจังวะ
ใต้สะพานใต้สะพานมีตัวหนึ่งหลังนะ
อ่าโอ้สองตัวสองตัวระวังปาระเบิด
เดี๋ยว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 
โอ้ยนั่น อือหือสุดยอด
กูปั๊มตัวเองได้กูปั๊มตัวเองได้เปรต
ตัวไอตัวไอตัวที่มันยิงข้างนอกข้างบนที่โลแล้ว
ปั๊มยาแป๊บ
เฮ้ยใครปาไฟ
เฮ้ย ยังจะกินกูอีกวงเวน
<laughs> ไม่ใครยิงวะ
หลังหลังหลังนี้มี
อุ๊ยอุ๊ย อือหือ
ดิวมียาปั๊มอ่ะมีใช่ไหม
มีมีมี
ตัวสองตัวสุดท้ายอยู่ตรงนี้ อยู่ตรง mark กู
มาร์กนะ
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ อยู่ตรง mark นี่เลยสองตัวนี้ตัวหนึ่งไม่มีของ
เอา
น็อกน็อก
เหลือตัวเดียว
วิ่งชาร์จนะ
โลละ
เฮ้ย
อุ้ยอืมมัน ตัวหนึ่งโลแล้วตัวหนึ่งโลแล้วมันกำลังปั๊มยา อีกตัวหนึ่งไม่มีของอีกตัวหนึ่งไม่มีของ เฮ้ยเฮ้ยมีของอยู่
อื
สวยเออ
ม ชนะอีกแล้ว
จะได้อีกแล้ว